การเกิดใหม่ของเทพแห่งดาบตอนที่สอง ฉันไม่ได้ทำพลาด ย้อนกลับไปตอนที่ฉีเจิ้นผลักฉันลงหน้าผา จากนั้นได้ข้ามไปยังโลกแห่งดาบ โดยบังเอิญ ฝึกดาบนานถึง 7,000 ปี และกลายเป็นเทพดาบเปยโต พอนึกย้อนกลับไป 7,000 ปี ฉันที่เป็นเสี่ยวเปยโตทำลายพื้นที่ว่างเปล่าแต่ก็ล้มเหลว แต่ก็บังเอิญกลับมาที่นี่อีก โลกใบนี้ตอนนี้มีพลังน้อยมาก และยังไม่รู้ว่านี่ผ่านไปกี่ปีแล้ว ฉันต้องฟื้นพลังก่อน พลังแบ่งออกเป็นปรมาจารย์บรรพบุรุษราชาจักรพรรดิ ตำนานและเทพดาบ โดยโม่หลิงเอ๋อกับเย่เซียวเทียนทรยศ เป็นประสบการณ์ที่ดี แต่ตอนนี้ฉันยังไม่มีเส้นปานดาบด้วยซ้ำ ร่างกายเรามีเส้นปาน8จุด แต่ถูกพายุอัศนีทำให้เส้นปานถูกทำลาย ต้องกลับไปที่ระดับเทพดาบ ต้องผ่อนทุกส่วนของร่างกายและสร้างปานดาบใหม่ โลกนี้มีพลังปานน้อยเกินไปไม่เหมาะแก่การบ่มเพาะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าเราจะสามารถกลับไปยังระดับเทพดาบได้หรือเปล่า โม่ลิงเอ๋อ เย่เสี่ยวเทียน พวกแกแทงฉันด้วยดาบ สักวันฉันจะคืนให้พวกแกแน่นอน ฝั่งตะวันออกเมืองจิงไห่ สวนสาธารณะภูเขากูเจี้ยน นี่คือสวนสาธารณะภูเขากูเจี้ยน ฉันจำได้ว่าที่นี่ไม่มีตึกมากมายขนาดนี้ ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่จะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่รู้ว่านี่มันผ่านมากี่ปีกี่วันแล้ว เมืองจิงไห่เปลี่ยนไปมากที่นี่มีคนมากขึ้น ปี 2020 นี่ดูผู้ชายคนนั้นสิ หล่อมากเลย ฉันไปอยู่โลกแห่งดาบ 7,000 ปี แต่ที่โลกนี้เพิ่งผ่านไป 7 ปีเอง เห็นด้วย หล่อๆแบบนี้ หาไม่ค่อยเจอด้วย อยากถ่ายรูปกับเขาจัง พี่ชายคุณเองก็มาร่วมงานคอสเพลย์ชุดฮั่นด้วยใช่ไหม คุณซื้อชุดฮั่นนี้มาจากที่ไหนเหรอ เนื้อผ้าดีมากเลย หืม คอสเพลย์ชุดฮั่น มันคืออะไรกัน เดี๋ยว เร็วเข้า ตามฉันมาดีกว่า พวกเราจะไปสายแล้ว อะ เดี๋ยวก่อน อย่าเดินเร็วนักสิ ทางนี้หน่อย มองทางนี้ นั่นแหละเยี่ยมมาก ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย ขอบคุณค่ะ หืม นั่นมันเสี่ยวเฉิน ดูเหมือนจะเป็นมันจริงๆ มันยังไม่ตายอีกเหรอ มันหายไปตั้ง7 ปีแล้วนะ เสี่ยวเฉิน นายยังไม่ตายแล้วไปซ่อนที่ไหนมาตั้งหลายปี นี่เป็นเพราะแกไม่อยากคืนเงินพวกเราใช่ไหม ชีกัวเซียง จางหวันลู่ พวกนายพูดว่าอะไรนะ แกแกล้งโง่หรือไง แกยืมเงินฉัน จีเจิ้น ไป1 ล้านหรือหายหัวไปโดยไม่คืน พ่อแม่ของแกก็ฆ่าตัวตาย มีญาติก็เหมือนไม่มี แค่หมาตัวหนึ่ง แค่นายน้อยฉี อดทนแกมันก็ดีมากแค่ไหนแล้ว นี่ก็ผ่านไป7 ปี มันถึงเวลาที่แกควรคืนเงินพวกเราได้แล้ว ว่าไงนะ พ่อแม่ฉันตายแล้วเหรอ ฉีเจิ้น ตอนนี้ฉีเจิ้นมันอยู่ที่ไหน?